สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850 วันนี้พามารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับในช่วงที่ภาวะราคาน้ำมันแพงสูงขึ้นสูงขึ้นแบบนี้นะครับหลายคนก็กลับมาสนใจเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสนใจเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีมากขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ประกอบกับเรื่องของ 1 ราคาน้ำมันในช่วงนี้ 2 เรื่องของมาตรการในเรื่องของภาครัฐนะครับก็คณะรัฐมนตรีก็มีมติเคาะกันลงมาแล้วว่าจะมีการส่งเสริมในเรื่องของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าถามว่าผลดีที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ ระบบ นิเวศในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามันก็จะเติบโตเร็วขึ้นทั้งในส่วนของผู้ผลิตรถยนต์นะครับทั้งในส่วนของคนที่ให้บริการตู้ชาร์จหรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของภาคคนใช้เองนะครับก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันแบบนี้ มาวันนี้ MG ก็พร้อมกับการก้าวไปอีกขั้นครับด้วยการแนะนำ MG ZS EV รุ่นใหม่นะครับภายใต้คอนเซปต์ที่ต้องบอกว่า truly easy ก็คือง่ายมากๆครับชีวิตทุกอย่างมันจะง่ายมันจะอยู่ในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราทำอะไรก็ง่ายใช้งานง่ายเป็นเจ้าของได้ง่ายราคาไม่สูงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการเริ่มต้นใช้ มองจากภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าผมเห็นจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นตัวที่มีหลังคา Panoramic Sunroof คือเป็นรุ่น X เนี่ยจะเห็นว่าหลังคา Panoramic Sunroof เนี่ยกินพื้นที่ 90% ของหลังคา เพราะนั้นเนี่ยมันจะทำให้โล่งโปร่งสบายนะครับภายในห้องโดยสารก็ดูไม่อึดอัดนะอีกอันหนึ่งก็คือว่าจุดชาร์จ นะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ย ตัวชาร์จจะอยู่ที่ตรงโลโก้ MG นะฮะแต่ว่าพอเป็นรุ่นนี้รุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยจุดชาร์จจะอยู่ข้างๆโลโก้ นะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่ หัวปลั๊ก Type 2 ปลั๊กเสียบแบบนี้มาให้นะครับอีกอันหนึ่งที่จะเห็นว่าต่างจากรุ่นก่อนก็คือตัวกระจังหน้า เห็นไหมฮะ เดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะกระจังหน้าที่ เป็นสีดำแต่เนี้ยเขาเรียกตัวนี้ว่า grilleless design จะเห็นว่าเนื่องจากมันไม่มีความจำเป็นคือความจำเป็นน้อยในเรื่องของการที่จะเอาลมเข้าไประบายความร้อนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ดีไซน์แบบนี้สิ่งที่ได้ตามมาอย่างก็คือในเรื่องของลดค่าแรงเสียดทานในเรื่องของลมต่างๆนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีลักษณะของไฟหน้าที่จะทันสมัยนะครับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ MG แบบนี้ก็ดูโฉบเฉี่ยวดูเพิ่มเติมขึ้นมา ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าจะมีช่องระบายพวกนี้ก็ยังมีกริลพวกนี้ต่างๆยังมีอยู่นะครับเรื่องของการตกแต่งดีไซน์บางอันก็เป็นรูระบายลงไปบางอันก็เป็นลักษณะแบบกริลที่มันไม่มีรูเป็นช่องทึบๆแบบนี้นะครับก็ เน้นในเรื่องของ หลักอากาศพลศาสตร์ในเรื่องแอโรไดนามิก ล้อนะครับจะเห็นว่าล้อก็เหมือนกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมเวลาเราเห็นล้อเนี่ยล้อส่วนใหญ่จะลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าลักษณะเขาเหมือนกับเนี่ยเป็นครีบดึงเอาลมเข้าไประบายความร้อนในเบรกนะครับแต่ว่าในเรื่องของ การทำงานของแอโรไดนามิกก็ยังต้องมีอยู่ในห้องโดยสารก็จะเห็นว่ามีการปรับจากเดิม ในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของความสปอร์ตนะครับ แต่หลักๆเนี่ย ฟังก์ชันของพวงมาลัยยังมีเหมือนเดิมนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตท้ายตัดอย่างนี้ ตรงหัวเกียร์นะครับ ตรงนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิม อันนี้ เหมือนเดิมครับมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเบาะเนี่ยผมว่า พื้นที่ ใช้งานโอเคครับแต่ว่าดีไซน์เบาะเนี่ยมันทำให้ดีไซน์แล้วนั่งแล้วนุ่มขึ้นถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยอาจจะดูพื้นพนักเบาะอะไรพวกนี้อาจจะดูแข็งๆไปสักนิดนึงนะแต่ว่าพอเป็นรุ่นนี้ก็ปรับให้มันมีความนุ่มมีความสบายมากยิ่งขึ้นมีช่องแอร์ตรงกลางนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้านล่างนี้ก็มีเสียบ USB ได้ด้วยนะครับ ดูพื้นที่ เก็บสัมภาระหน่อยนะครับ เห็นเป็นพื้นที่กว้างๆเป็น trunk อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่ผมชอบเลยคือมีช่องซ้ายขวา เนี่ย หลายคนถามว่าทำไมผมชอบคือเวลาคุณไปซื้อของอ่ะ คุณเคยต้องซื้อพวกแบบ ของอาจจะเป็นของสด หรือแบบพวกขวดซอสพวกอะไรเงี้ยขวดนมอะไรแกลลอนนมอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็วางเสียบไว้ข้างๆเรียบร้อยนะครับปุ่มปิดเปิดนี่ก็อยู่ที่ตรงโลโก้ MG นี้เลยนะครับ ใช้วิธีนี้ ไม่ต้องกลัวมันหักนะฮะสามารถยกขึ้นได้สบายๆนะครับ โดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็น รถยนต์ไฟฟ้าที่ผมว่ายังคงมีความน่าใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้วยรูปลักษณ์รูปทรงด้วยสไตล์ของเขา ความเป็นรถยนต์ในสไตล์แบบอเนกประสงค์แบบนี้ทำให้ลักษณะการใช้งานเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการนำไฟออกมาใช้พวกนี้เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้งานของคนในปัจจุบันที่มีมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้พามาดูกันคร่าวๆแบบนี้ก่อนโอกาสหน้าเดี๋ยวเอาไปลองขับเอาไปทำกิจกรรม แล้วมาดูกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนสำหรับ MG ZS EV คันนี้กับคอนเซปต์ของเขาคือ Truly Easy ครับ